ส่งเสียงเพลงเอิงเอ้ยบรรเลงไปจากพรรคภูมิใจไทยฝากใจถึงน้องพี่เลือกตั้งครั้งไม่เปลี่ยนแปลงไม่กันที่ทนมานานหลายปีไม่รู้อีโทษใครฝากความหวังสุดแสนกับผู้แทนและคราวก่อนประชาชนเดือดร้อนไม่พบความสดใสเลิกยึดติดกันที่หน้าหันมาภูมิใจไทยเลือกผักในผักในไม่เห็นไรพัฒนานครศรีต้องเปลี่ยนไหมรวมใจกันวันนี้ต้องเปลี่ยนผักกันที่เพื่อลูกหลานในวันหน้ามอบหน้าที่ภูมิใจใจข้าวแก้ไขใน
ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงเพื่อการพัฒนาประเทศครั้งใหญ่ พี่น้องโปรดเลือกพรรคภูมิใจไทยทั้งแผ่นดิน
ในฐานะที่เป็น รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับพร้อมด้วย คุณอารีไกรนราเป็น ผู้สมัครบัญชีรายชื่อแล้วก็คุณจรัญขุนอินทร์นะครับผู้สมัครเขตหนึ่งเบอร์หกพรรคภูมิใจไทยส่วนเบอร์พรรคก็คือเบอร์เจ็ดนะครับวันนี้เราได้มาเดินตลาดเช้าวันอังคารก็ได้พบกับ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็แม่ค้าพ่อค้าต่างๆที่อยู่ในตลาดนะครับทุกคนก็บอกว่าขณะนี้หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผ่านไปแล้วตอนนี้เริ่มดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเดินไปได้ด้วยดีแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราก็ต้องพยายามทำยังไงให้ได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ณขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ตัวผมเองซึ่งได้รับมอบหมายจากพรรคภูมิใจไทยให้ มาเป็นผู้ดูแล การเลือกตั้งของภาคใต้ทั้งสิบสี่จังหวัดหกสิบเขตเพราะความตั้งใจความที่ผมตัวผมเองก็เป็นคนจังหวัดสงขลานะครับ ก็อยากจะทำอย่างไรในการที่จะพัฒนาภาคใต้ให้ดียิ่งกว่านี้ในอดีตเราได้รับการพัฒนาแต่เราได้รับการพัฒนาช้ากว่าภูมิภาคอื่นๆเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสผมคิดว่า ในฐานะที่ผมคนหนึ่งก็เป็นลูกหลาน ชาวใต้ ยังไงผมก็ยังมีความ รู้สึกว่าได้รับการพัฒนาที่ช้ากว่าเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับเลือกพรรคภูมิใจไทยเข้าไปทั้งสิบเขตในจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อการพัฒนาที่ดีไปกว่านี้แต่ที่สำคัญ เรื่องของจังหวัดนครศรีธรรมราชเรามีทั้งเขาภูเขามีป่ามีนาและมีทะเล ซึ่งไม่ได้ด้อยกว่าใครในแหล่งท่องเที่ยว สำหรับประเทศไทยเพราะฉะนั้นการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวการสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นหน้าที่ของรัฐบาลโดยเฉพาะคนไหนที่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นภาระที่ท่านจะต้องไปนำทำการแก้ไขทำการพัฒนาในการความในเรื่องของความเป็นอยู่การทำมาหากินของ ทุกๆคนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นตัวผมเองก็อยากจะเสนอให้หัวหน้าพรรคท่านอนุทินชาญวีรกุล ได้รับการคัดเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบต่อไปครับ
ภูมิใจไทยพูดแล้วทำภูมิใจไทยพูดแล้วทำ
ว่า ปัจจุบันนี้สายมูในเรื่องของ การท่องเที่ยวโดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะ ซึ่งเราจะเห็นว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชในขณะที่ จังหวัดอื่นๆเนี่ย ประสบกับสภาวะ ที่ไม่มีนักท่องเที่ยวหรือการค้าขายเนี่ยค่อนข้างแย่แต่นครศรีธรรมราชเรายังสามารถเดินไปได้เพราะเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ที่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองโดยเฉพาะองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับที่ปกปักรักษา เมืองนครศรีธรรมราชของเรานะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นขณะนี้ก็ยังมีสายมูโดยโดยเฉพาะไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ยก็เป็น ผู้ดึงให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อขอพร นะครับในเรื่องของโชคของลาภขอลูกขอ อะไรในสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งสิ่งดีๆงามๆซึ่งผู้ที่มากราบไหว้บูชามาขอเนี่ยประสบความสำเร็จเราจะเห็นว่ามีการจุดประทัดมีการขายไก่ชนรูปปั้นที่ไอ้ไข่ชอบเนี่ยอย่างมากมายเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับว่าให้เพื่อนๆที่ยังไม่มีมาหรือไม่เคยมาในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวโดยเฉพาะเรื่องของการตลาดเราต้องพัฒนาเรื่องของตลาดให้เป็นตลาดเช้าหรือตลาดเย็นเพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวซึ่งนักท่องเที่ยวในแต่ละประเทศ อยากจะมาเดินชมอยากจะมา ดูว่าวิถีชีวิต พื้นถิ่นของชาวนครศรีธรรมราชเนี่ยมีอะไรบ้างในตลาดมีการค้าขายมีขาย อะไรบ้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่านี่คือวิถีชีวิตของชาวใต้บ้านเราสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องบอกได้เลยครับนี่คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ คนในภูมิภาคอื่นอาจจะไม่มี ความหลากหลายทางวัฒนธรรมของพื้นที่ภาคใต้ของเราเราสามารถอยู่ด้วยกันได้ใน รูปแบบของพหุสังคมไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิมจีนหรือซิกเราสามารถอยู่ได้เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าทางใต้เราไม่มีความสงบอันนี้ผมขอปฏิเสธจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผมเดินในเช้านี้ ทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหลังจากโควิดผ่านไปทุกคนเริ่มลืมตาอ้าปากได้เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะนโยบายของพรรคภูมิใจไทยเราก็พยายามที่จะทำอย่างไรก็ได้ให้มีการค้าขาย เกิดการเกิดเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นภายในครัวเรือนเพราะฉะนั้นการที่เราจะนำท่องเที่ยวลงสู่ชุมชนสร้างชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งก็เปรียบเสมือนเราจะไม่ให้ป่า กับ คนไทยแต่ผมพร้อมที่จะมอบคันเบ็ดเพื่อให้เขารู้จักทำมาหากินเองได้ ใครเอาปลามาให้เราเนี่ยเรากินวันหนึ่งหรือมือสองมือหมดแต่ถ้ามีคันเบ็ดเมื่อไหร่ที่อาหารหมดเราสามารถไปหาปลาและกินต่อไปเป็นวิถีชีวิตเป็นความยั่งยืนของ วิถีชุมชนเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวชุมชนจะเกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างมากมายครับ ก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชว่า ยังไงก็ขอฝากผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยทั้งสิบเขตไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ พี่น้องชาวนครศรีธรรมราช ช่วย เลือกพวกเราเข้าสู่สภาเพื่อเป็นตัวแทนในการพัฒนาของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ก็จะขอบคุณผู้สื่อข่าวที่ถามประเด็นนี้นะครับมัสยิดกลางที่นครเนี่ย ช่วงนั้นตอนที่ผมเลขาเป็นเลขาธิการว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่นะครับทางพี่น้องมุสลิมต้องการมัสยิดกลางเพราะที่จังหวัดอื่นมีหมดแล้วยกเว้นที่นคร นะครับแล้วก็ทำโครงการขับเคลื่อนเข้าไปนะครับแล้วก็มีส่วนช่วยกำกับดัน ให้มัสยิดกลางนี้เกิดขึ้นช่วงนั้นมีเนื้อที่เปล่าๆห้าไร่นะครับตอนนี้ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วเป็นมัสยิดกลางที่สวยงามแล้วก็มีพี่น้องมุสลิมนะครับมาเข้าไปประกอบทำกิจกรรมทางทางศาสนากันกันอย่างเนืองแน่นนะครับและ และบางจังหวัดนะครับก็มาถ่ายรูปก็เห็นว่ามัสยิดกลางของนครเนี่ยใหญ่และก็สวยงามมากนะครับ ที่สิ่งที่ชาว เมืองนครพี่น้องมุสลิมมีความภูมิใจที่มีมัสยิดกลางที่นคร
เลือกคนเข้าสภาแก้ปัญหาให้ประชาชนได้จริงพี่น้องชายสิทธิ์เลือกตั้งในคูหาพี่น้องเฮ่ออย่าลืมเลือกพรรคภูมิใจไทยใส่เบอร์เจ็ดและกบัตรอีกใบเลือกผู้แทนพี่น้องกาให้กับเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หกจรัญ ขุนอินทร์หรือผู้การติ๊กผู้สมัครสสเขตหนึ่งนครศรีธรรมราชจรัญ ขุนอินทร์เบอร์หก
ครับ
เบอร์หก
ขอบคุณครับท่าน ผู้ติดตาม ข่าวของ พรรคภูมิใจไทยวันนี้ผมจรัญ ขุนอินทร์ในนามของ ผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทย เขตหนึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราช เบอร์หก วันนี้ ได้ร่วมกับท่าน รองหัวหน้าพรรคท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการ ท่านสสอารีไกรนรา ผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยและผมจรัญ ขุนอินทร์ พร้อมกับทีมงานของพรรคภูมิใจไทยเขตหนึ่งทุกท่าน ได้มาลงพื้นที่ เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนใน ตลาดวันอังคาร และก็ ถนนราชดำเนินบริเวณ จากสี่แยกหัวถนนมาโรงพยาบาลมหาราช นะครับวันนี้ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชน ทาง จากในตลาดและสองฝั่ง ถนนราชดำเนินในนามของพรรคภูมิใจไทย และผมจรัญ ขุนอินทร์ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้ โอกาสกับพรรคภูมิใจไทยได้ให้โอกาสกับผมได้มารับใช้ นะครับในนามของผมจรัญ ขุนอินทร์พรรคภูมิใจไทยเบอร์หกขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ที่ให้การต้อนรับและขอ ขอบพระคุณ พี่น้องทั้งสองฝั่งทางนะครับที่ให้การต้อนรับ ในนามของพรรคภูมิใจไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชผมจรัญ ขุนอินทร์พรรคภูมิใจไทยเบอร์หกขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะองค์พ่อจตุคามรามเทพพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายประจำเมืองนครศรีธรรมราช จงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องที่ติดตามชมทุกท่าน และ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยความขอบคุณจากผมจรัญ ขุนอินทร์พรรคภูมิใจไทยเบอร์หกครับขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
เลือกตั้งหนนี้เลือกพรรคภูมิใจไทยกันที่แม่ป้าพ่อลุงเออเออ อย่าลืมนะครับ
เด็ดกันอย่างใจเลยแม่เต้าเออได้เบอร์หก
สิบเขต ยี่สิบสามอำเภอจังหวัดนครศรีธรรมราชเลือกพรรคภูมิใจไทยยกจังหวัดกันที่วันนี้พี่น้องเออ